สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้นะครับหรือเพื่อการศึกษานั่นเองนะครับสำหรับกบยางนะครับ เหยื่อปลอมตกปลาช่อนตกปลาชะโดในเมืองไทยฝีมือคนไทยทั้งนั้นเลยนะครับที่น้าหนวดนำมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะที่น้าหนวดลงทุนเองนะครับชอบและติดตามนะครับเป็น FC ของช่อง BangKok Hooker หรือว่ารักตกปลานั่นเองของน้าออสนะครับวันนี้อยู่กับเจ้า zeezar นะตัวนี้นะน้าหนวดซื้อมาจาก Lazada ราคา 90 บาทเองนะครับจากค่าย BangKok Hooker นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เป็นชื่อว่า zeezar นะก็น้าออสก็มีรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ที่มาที่ไปของเจ้า zeezar เนี่ยลองไปติดตามชมในช่องของ BangKok Hooker นะครับอ่ะวันนี้น้าหนวดเลือกสีเขียวมานะครับทำไมถึงเลือกสีเขียวนะครับมีที่มาที่ไปเหมือนกันเพราะว่าสีเขียวเนี่ยเห็นน้าออสเขาบอกว่า มันเป็นสีประจำของ zeezar หรือไงเนี่ยแหละนะครับน้าหนวดไม่มั่นใจแล้วก็เป็นสีที่น้าออสค่อนข้างชอบด้วยนะครับน้าหนวดก็เลยเอามารีวิวซะเลยนะครับ ลองถ้าใครที่ได้ติดตามนะครับน้าออส BangKok Hooker เนี่ยก็เขาเริ่มเอาออกหาผลงานบ้างแล้วสำหรับเจ้า zeezar นะครับเป็นกบยางขนาดเล็กนะครับกี่เซนวะเดี๋ยวน้าหนวดก็ลืมเหมือนกันนะครับก็เขาออกมาใหม่ๆน้าหนวดก็เลย ไปหามารีวิวเลยนะครับ 3.2 เซนนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ เป็นกบยางหนังกลับนะครับด้านใต้ท้องเนี่ยก็เป็นโลโก้ของ ค่ายนะครับ BangKok Hooker นั่นเองนะครับตัวนี้ ออกแบบมาหน้าตาเนี่ยกบยางหนังกลับที่ ต้องบอกก่อนนะ ว่าน้าหนวดก็เดาไม่ออกกันหน้าตามันคือหน้าตาของอะไรนะครับ กบประเภทไหนอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่า มันแปลกดีนะครับมันแปลกดีนะครับแปลกที่ว่าหน้าตามันแปลกอะนะครับแล้วก็ด้วยเราเนี่ยเป็น FC ของ BangKok Hooker ด้วยนะครับก็เลย ลองเอามาดูแล้วกัน1ตัวนะครับ เบื้องต้นนะครับหน้าตาบรรยายไปเลยแล้วกันนะบรรยายไปเลยแล้วกันถ้ามันเป็นกบแล้วมันเป็นกบยางหนังกลับที่นะมีการแกะลายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นดวงตานะครับตรงนี้เหมือนเป็นหางตาหรือเปล่าเนี่ยน้าหนวดไม่มั่นใจนะครับเป็นหางตาหรือเปล่านะครับเป็นริ้วๆนะครับแต่ว่ามั่นใจว่าหลังจากไอ้ตรงหางตาเนี่ยมันทำมาเพื่อเป็นเกราะป้องกัน นะครับกันสวะนั่นเองนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า มันกันสวะได้ดีนะครับเนี่ยเพราะว่าเบ็ดมันแนบไปกับ body แล้วก็มันจะมี ชุดป้องกันของมันเนี่ยกันสวะด้วยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะมันจะกันสวะได้ดีเลยแหละนะครับ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งซะด้วยนะครับนะน่าจะเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งเดี๋ยวเช็คกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราลื้อด้วยกันแล้วก็เช็คกันไปอีกทีนึงนะครับเบื้องต้นนะที่ได้สัมผัสนะเนื้อยางก็ค่อนข้างจะ อยู่ในกลุ่มของตลาดเหมือนกันนะครับกลุ่มพวก Twin Mini แล้วก็ความหมายถึงว่าความหนึบความอะไรพวกนี้นะส่วนรูปแบบเนี่ยลวดลายทรงต่างๆเนี่ยมันเป็นการออกแบบจากทางค่ายเขาอยู่แล้วนะครับ เนื้อยางเนี่ยรสสัมผัสก็อยู่ประมาณนี่แหละกลุ่ม Twin Mini กลุ่มUSA Devil อะไรพวกนี้แหละนะครับจากค่าย USA อะไรพวกนี้นะครับ ก็บางจังหวะนะที่เรารูดๆไปเนี่ยก็จะมีติดอยู่บ้างแต่ว่าด้วยองค์ประกอบนะเขาสร้างมาเพื่อป้องกันการติดสวะนะครับ เราจะเห็นบางจุดมันก็จะมีเบ็ดเปิดอยู่บ้างแต่ว่าไอ้ตัวเกราะป้องกันพวกนี้มันจะบังอยู่นะครับก็ถือว่าให้องค์ประกอบมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ในตัวเองนะครับเนี่ยนะมีใบหลิวที่ตีแบรนด์ Bangkok Hooker มาด้วยนะถือว่าแจ๋วนะถือว่าเอาได้นะครับกบไซส์เล็กนะครับกบไซส์เล็กกบไม่ใหญ่นะครับก็ เหมาะสมกับการตีในพื้นที่ที่ปลาค่อนข้างระแวงนิดนึงนะครับก็สามารถช่วยได้สำหรับใบหลิว1ใบนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลื้อกันเลยดีกว่านะว่าข้างในเนี่ยองค์ประกอบประกอบไปด้วยอะไรบ้างไปลุย ปั๊บปั๊บปั๊บเอาติดอะไรวะ โอ้โห ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเขา นะ โอเควางไว้ก่อนแล้วกันนะถึงกับต้องร้องอือหือเลยนะครับอ่ะโอเคเรามาดูตัวกบก่อนนะครับด้วยตัวกบเนี่ย ด้านหน้านะครับต้องบอกตรงๆไม่มีปุ่มกันปักฉีกนะครับเป็นกบยางหนังกลับที่ไม่มีปุ่มการปักฉีกนะครับตรงนี้ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างบางนะครับมันค่อนข้างจะบางในจุดเจาะนะ ใต้ตรงเนี้ยแข็งนะครับใต้จุดเจาะลงมาเนี่ยแข็งนะครับแต่ตรงจุดเจาะเนี่ยค่อนข้างจะบางโอกาสเสี่ยงที่ปากจะฉีกมีแน่นอนนะครับ มีแน่นอนนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ของน้าหนวดคนเดียวนะไม่ต้องไปดราม่ากันนะครับแล้วก็เนื้อยางนะครับเนื้อยางก็ค่อนข้างที่จะ อย่างที่บอกนะครับออกไปทางกลุ่มกบตลาดนั่นแหละนะครับกบเจ้าตลาดนะครับระยะ set hook ก็อาจจะมีน้อยหน่อยเพราะว่าตัวตะกั่วมันค่อนข้างหนานะครับที่บีบเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ดูจากองศาเบ็ดก็มีการดัดเบ็ดลงมาด้วยนะครับดัดเบ็ดลงมาให้มันแนบกับตัว body นะครับก็เนี่ยดูจากตัวเบ็ดนะครับสรีระถูกดัดมาให้แนบกับตัว body นะครับเพราะว่าตัวเบ็ดตัวธรรมดาเดี๋ยวนะหนวดให้ดูนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวนะลองหยิบเบ็ดเบอร์หนึ่งมาใช่ไหม ใช่ขนาดเบ็ดเบอร์1นะครับนี่นะครับเบ็ดเบอร์1ที่น้าหนวดมีอันนี้เบ็ดเบอร์1ที่ไม่ได้ดัดนะครับส่วนอันนี้เป็นเบ็ดเบอร์1ที่ดัดแล้วนะครับเห็นไหมครับสรีระมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แล้วเวลาใส่เข้าไปนะครับถ้าเราไม่ดัดเห็นไหมครับองศาเบ็ดมันจะแหงนนะครับนี่แสดงว่า ของจริงนะครับเวลาผลิตจริงทางผู้ผลิตเขาน่าจะดัดเบ็ดมาด้วยนะครับดัดเบ็ดให้องศาเบ็ดเนี่ยมันทิ่มลงไปบริเวณที่เขาทำจุดกันสวะมานะครับฉะนั้นระยะ set hook อย่างที่น้าหนวดบอกก็มันก็อาจจะน้อยไปสักหน่อยเพราะว่าเบ็ดมันทิ่มลงไปนะครับระยะ set hook เนี่ยนะครับหลังจากที่ประกอบไปเนี่ยนะครับเบ็ดมันมีการ ทิ่มลงไปข้างล่างนะครับมันถูกดัดมาระยะ set hook เวลาปลากัดตรงเนี้ยมันก็จะน้อยเพราะว่าเห็นไหมครับว่ามันจะติดตะกั่วแล้วนะครับชุดห้องเครื่องนะครับ หนึ่งแล้วนะ ปาก การปากฉีกอาจจะเป็นจุดอ่อนแล้วล่ะนะครับแล้วก็ระยะ set hook อาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ก็หน้างานจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะครับอาจจะวัดปลาติดดีก็ได้แต่ว่าน้าหนวดวิเคราะห์วิจารณ์จากในเรื่องของสรีระภายนอกเท่านั้นเองนะครับเท่าที่ได้เห็นนะครับอ่ะตอนนี้ได้รู้แล้วเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งนะเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูเทียบกับเบ็ดเบอร์2นะครับนี่เบ็ดเบอร์2จะเล็กกว่าอีกนะนี่เป็นเบ็ดเบอร์1แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้จากค่ายไหนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู layer การชุบนิดนึงนะครับ layer การชุบเป็นยังไงนะครับอ่ะนะ เบื้องต้นนะครับกบยางหนังกลับนะก็หลังจากที่เขาแต่งดวงตานะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่รู้สีดำตรงนี้เขาหมายถึงอะไรเหมือนกบมันร้องไห้หรือเปล่าไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็แต่งดวงตาที่เป็นสีแดงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ อะไรนะทำการชุบสีเขียวก่อนนะครับชุบสีเขียวเนี่ยเดาก่อนนะคาดการณ์ก่อนว่ากี่รอบนะครับขอดู layer หน่อยนะครับ layer สีเขียวเนี่ยน้าหนวดคาดการณ์ว่าน่าจะมี3รอบนะครับ น่าจะมี3รอบแล้วก็สีดำ1รอบสีขาว1รอบนะ เดี๋ยวนะ3 4 5เหรอ5 5 5รอบเหรอ ก็น่าจะเป็นไปได้นะที่มันจะชุบ5รอบนะครับเพราะว่าที่เราจับมันแล้วรู้สึกว่ามันแข็งๆหรือว่าตึงๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นบริเวณนี้ด้วยนะครับที่เขาออกแบบมาเป็นหลังกบที่เป็นปุ่มๆพวกนี้นะครับก็เลยทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่ามันตึงๆหน่อยนะครับฉะนั้นตัวนี้นะครับน้าหนวดเดาคาดการณ์นะน่าจะเป็น5รอบบวก1นะครับตัวนี้น่าจะเป็น5รอบบวก1จากการชุบนะครับเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะครับ เล็งอีกนิดนึงนะครับ สีขาวเหมือน2รอบอะนะสีขาวเหมือน2รอบเอาใหม่นะครับสีเขียว3นะครับสีดำ1นะครับสีดำ layer มันค่อนข้างเล็กสีขาวเนี่ย2นะครับโอเคฉะนั้นน่าจะเป็น6แหละนะครับ6ไม่มีไม่บวกแน่นอนนะครับน่าจะติด6 6ติดไปทางลบนะครับแต่ว่า6รอบเนี่ยมีแน่นอนนะครับตัวนี้ โอเควิเคราะห์ใหม่เรียบร้อยนะครับ เจ้า zeezar สีเขียวนะครับรู้สึกเขาจะออกมาน่าจะ4สีหรือ5สีนี่แหละลองไปติดตามทาง ช่องของ BangKok Hooker ดูอีกทีละกันนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะทาง Lazada ตัวนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับน้าหนวดซื้อเองนะครับเพราะว่า เราเป็น FC เขาอยู่แล้วนะครับอุดหนุนกันแล้วก็เลยเอามารีวิวด้วยนะครับ โอเคนี่ก็เป็น เจ้า body นะครับ body ก็เนี่ยนะการเพราะว่าไม่ได้ชุบเงาอะไรมาอยู่แล้วนะครับการยืดอะไรก็ปกติอยู่แล้วนะครับก็เป็นยางพาราเนื้อยางพาราอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนิดนึงนะครับขนาดของเจ้า zeezar นะครับ ตัวนี้ ความยาวอยู่ที่ 3.3 นะครับนะครับความยาวอยู่ที่ 3.3 นะครับแล้วก็ความกว้างของเจ้า zeezar เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ ตีสัก2เซนติเมตรนะครับ2เซนนะครับ2เซนนะครับส่วนความสูงนะครับวัดจากความสูงที่สูงที่สุดจากท้องถึงหลังนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.4 เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่ก็คือ body ของเจ้า zeezar นะครับ เอาต่อไปมาดูห้องเครื่องนะครับโอ้โหที่น้าหนวดบอกว่า ถึงกับต้องร้องอือหือเนี่ยนะครับ พูดตรงนะอันนี้พูดแบบถ้ามันจะเกิดดราม่าก็เกิดนะครับ QC แย่มากนะครับก็คือดูการเก็บงานนะครับไม่เก็บงานเลยนะครับไม่รู้หลุดมาได้ยังไงนะครับสำหรับชุดเบ็ดชุดนี้นะครับอันนี้น้าหนวดให้ดูนะ QC อาจจะค่อนข้างแย่นิดนึงนะครับตรงเนี้ยเป็นจุดที่มันจะ จริงๆแล้วเราต้องเก็บหน่อยนะครับหมายถึงจะใส่ท่อหดให้มันยาวมาแล้วหุ้มนะครับหรือจะตัดทิ้งก็ว่ากันไปนะครับชุดหน้าเนี่ยเป็นชุด ลูกหมุนเบอร์6นะครับแล้วก็เบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดเบอร์1ดัดเข้ารูปกับตัว body นะครับแล้วก็เป็นตะกั่วฟิวส์นะครับ แล้วก็พันด้วยลวดสแตนเลสนะครับลวดสแตนเลสนี่เบอร์เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ลวดสแตนเลสไซส์อะไรวะ ลวดสแตนเลสไซส์ 0.3 นะครับโดยประมาณนะครับ 0.3 มิลนะครับ นะครับลวดสแตนเลสขนาด 0.3 มิลโดยประมาณนะครับชุดท้ายนะครับก็ลูกหมุน เบอร์ 6 เช่นกันนะครับแล้วก็ split ring 5.5 แล้วก็มีเอกลักษณ์ของเขาก็คือ ใบหลิวนะครับใบหลิวที่ดัดหัวนะครับนี่ใบหลิวดัดหัวนะครับแล้วก็เป็นตัวอะไรล่ะสแตมป์นะครับ BangKok Hooker มาด้วยนะครับ ต้องบอกตรงนะจุดติเลยนะครับมีแน่นอนนะครับนี่งานเก็บงานไม่ค่อยดีนะครับเก็บงานไม่ work เลยนะครับสำหรับชุดห้องเครื่องนะครับ แต่ไม่รู้เป็นทุกตัวหรือเปล่านะใครที่ดูคลิปนี้ก็ลองแจ้งน้าหนวดนิดนึงว่าเป็นหรือเปล่านะครับการเก็บงานลักษณะนี้อาจจะหลุด QC นะครับอาจจะหลุด QC มาได้นะครับตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนิดนึงนะครับน้าออสเซตน้ำหนักไว้ที่เท่าไหร่เท่าที่น้าหนวดจำได้ก็เหมือนออสเซตมา 5.5 กรัมหรือเปล่าเนี่ยแหละไม่มั่นใจนะครับตัวกบเนี่ยมีประมาณกรัมกว่าๆอยู่แล้วนะครับ 1.5 กรัมนะครับแล้วก็ตัวชุดห้องเครื่องนะครับชุดห้องเครื่องจะอยู่ที่ 3.7 3.7 ก็เป็น 4 4 5ประมาณเขาน่าจะเซตมาที่ 5.3 5.2 ไม่เกิน 5.5 นะครับสำหรับน้ำหนักเจ้า ZEEZAR นะครับ 5.2 ไม่เกิน 5.5 กรัมนะครับโดยประมาณนะครับแต่เจ้าตัวนี้อยู่ที่ 5.3 กรัมนะครับ โอเคนะครับใครที่เคยใช้แล้วนะครับลองคอมเมนต์น้าหนวดนิดนึงใต้คลิปว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กระบวนการการให้คะแนนกันนะครับ ต้องแจ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคลิปเลยว่าการลงคะแนนหรือผลสรุปครั้งนี้เป็นผลสรุปโดยความคิดของน้าหนวดคนเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับ ที่เราได้สัมผัสนะครับได้รื้อนะครับได้ดูรายละเอียดนะครับ ความสวยงามนะพูดถึงความสวยงามเลยนะครับน้าหนวดพูดเลยนะความสวยงาม พูดตรงนะ เอาพูดตรง มันเดาไม่ออกจริงว่ามันเป็นตัวกบในแนวไหนนะครับ ไม่มั่นใจมันเป็นในแนวไหนแล้ว มันคืออะไรนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครน้าหนวดขอโทษด้วยนะน้าหนวดให้แค่3หนวดครึ่งนะครับเรื่องของความสวยงามนะ น้าหนวดให้3หนวดครึ่งนะครับ เพราะว่าน้าหนวด มองแล้วมันก็แปลกตาแต่มันแปลกตาในแนวของอาจจะต้องมีกลุ่มคนที่ชอบนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับในแนวแปลกตาลักษณะนั้นนะครับ น้าหนวดขออนุญาตให้3หนวดครึ่งแล้วกันนะครับต่อไปการกันสวะนะครับการกันสวะทำได้ดีนะครับ มีเขาเรียกว่าสร้างเกราะป้องกันการกันสวะมานะครับแต่ว่าตัวเบ็ดของเขาเขาก็ทำมาคือมันต้องดัดลงเพื่อให้ไป เข้าคู่กันกับตัวกันสวะตัวนี้แหละนะครับแต่เราจะไม่พูดถึงวิธีการนะครับเราพูดถึงการกันสวะในแนวของที่เราได้สัมผัสตัวกบจริงนะครับตัวการกันสวะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า รับไป5หนวดเพราะว่าเขาสร้างตัวเกราะ ป้องกันมาให้นะครับ นะรับไป5หนวดสำหรับการกันสวะนะครับ การกันปากฉีกนะครับมาที่การกันปากฉีกตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนที่คิดว่าน่าจะ พัฒนาได้ในอนาคตแน่นอนสำหรับนาออสนะครับ ตัวนี้รับรองได้เลยเดี๋ยวมีดราม่าแน่นอนถ้าปลากัดเยอะๆแล้วมีการวัดกันเยอะๆนะครับ กลัวจะมีดราม่าแน่นอนเพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างบางที่สุดนะครับด้านหน้าแล้วก็คือคางแข็งแต่จุดเจาะปากเนี่ยมันเป็นจุดที่บางนะครับการกันปากฉีกน้าหนวดขอให้ไว้ที่3หนวดแล้วกันนะครับ นะ3หนวดแล้วกันนะครับ ส่วนชุดห้องเครื่องนะครับมาดูที่ชุดห้องเครื่องนะครับชุดห้องเครื่อง น้าหนวดขอวิเคราะห์จากตัวที่น้าหนวดได้มานะครับโอเคชุดลูกหมุนข้างหน้าเนี่ยมันก็เหมาะสมเพราะมันเป็นกบตัวเล็กนะครับก็ใช้ลูกหมุนเบอร์6ก็เพียงพอนะครับส่วนใบหลิวนี่ก็ทำมาได้ดีนะครับแต้มมาด้วยนะครับ แต่การเก็บงานนี่ดิที่มันจะมีปัญหากันนี่แหละนะครับ คือถ้าปล่อย QC งานออกมาแบบนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับ ชุดห้องเครื่องนะครับน้าหนวดให้ไว้อยู่ที่นะครับ ค่อนข้างลำบากใจนะแต่ว่ามันก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับถ้าปล่อย QC หลุดออกมาแบบนี้นะครับอันนี้น้าหนวดซื้อมาเองนะนะซื้อมาเองถ้าน้าหนวดเจอแบบนี้น้าหนวดก็น่าจะให้ชุดห้องเครื่องเนี่ยอยู่ที่3หนวดครึ่งนะครับ3หนวดครึ่งยังไง1การเก็บงานตัดแน่นอน1หนวดนะครับ ตัดแน่นอน1หนวดนะครับ อีกครึ่งหนวดนะครับก็ถ้าได้ใบคู่หรือใบเคาะมานะครับก็จะเป็นทางเลือกในการเลือกซื้อของลูกค้าได้เป็นอย่างดีแต่ก็อย่างว่านะครับกบของนาออสไม่แพงนะครับตัวละ90 บาทนะครับไม่ได้แพงนะครับตัวละ90 บาทนะครับมันอาจจะเป็นต้นทุนนะครับในการใส่ใบหลิวมาแต่ถ้าใส่ใบหลิวคู่มามันก็เป็นทางเลือกให้ลูกค้าแต่วันนี้ต้องบอกจริงๆน้าหนวดเป็นผู้บริโภคนะครับเจองานแบบนี้นะครับก็ต้องขอตำหนิหน่อยนะครับตามวิถีของผู้บริโภคเท่านั้นเองไม่ต้องไปดราม่ากันนะครับอันนี้น้าหนวดแกะมาพร้อมกันและเจอกันจริงๆนะครับ ก็รับไป3หนวดครึ่งละกันนะครับอ่ะวัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครที่เคยใช้แล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับว่าสำหรับเจ้า ZEEZAR นะครับจากค่าย BangKok Hooker เป็นยังไงบ้างนะครับ ลองใช้กันแล้วนะครับแจ้งผลกันนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่น้าหนวดได้คอมเมนต์ไปนะครับมันติดปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะครับอ่ะวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดถ่ายทอดผิดพลาดไปบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยทั้งทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนกับเจ้า ZEEZAR นะครับจากค่าย BangKok Hooker นั่นเองนะครับบ๊ายบายปุ๊นปุ๊น